เราไม่อยากได้เด็ก เพราะเนื่องจากว่า คือเด็กอ่ะมันไม่นิ่งอ่ะ
อืม
ความรักเขาไม่เสถียร
อ่ะ
ถ้าเทียบกับเราเราเคยเป็นมาก่อน เราจะรู้ไงบางทีเราก็ไม่นิ่งอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แต่ว่าพอวันนี้เรารู้สึกว่า มันไม่นิ่งไม่ได้แล้วอ่ะ ถ้าแกไม่นิ่งแกก็จะตายคนเดียวไง
อ่า
เราก็คิดอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเราก็จะมีมุมมองความรักแบบหนึ่งมาเจอเขาเขาก็มีทัศนคติความรักแบบที่เรียกว่า
ค่ะ
โห แก่ก็ คือแบบทำไม
อ่าดูโตขึ้น
ดูโตขึ้นจนน่าตกใจ
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยที่บอกว่าเฮ้ยทำไมบางเรื่องคิดได้ ทั้งที่เราบางทีเราก็ลืมมองอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
เราก็เลยรู้สึกว่าลองเปิดใจคุยกันหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวนี้การเจอคนที่มันจะใช่มันก็ยากอ่ะพอวันนี้ปุ๊บเราก็ชัดเจนไง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็บอกว่าเฮ้ยจะมาเล่นๆไม่ได้
อืม
จนกระทั่งแบบบางทีเจอพี่นักข่าว สมมุติว่าเราไปสัมภาษณ์หรืออะไรเงี้ยพี่นักข่าวเขาบอกว่าเฮ้ยอย่ามาหลอกอย่ามาหลอกเจ๊แหม่มฉันด้วยเพราะเจ๊แหม่มเวลามันรักใครเนี่ยมันรักจริงมันเอิงเอยคือมันแบบรักเอยมากอะไรเงี้ยเขาบอกว่าผมอะไม่เคยหลอกใครหรอกเราบอกโปรโมชั่นเปล่าอะไรเงี้ยบอกโปรโมชั่นไม่เพราะว่าเขาอะเอาจริง
อ่าอ่า รักทุ่มเทมาก ค่ะ อืม
พอเอาจริงปุ๊บก็เลิก
เราเริ่ม
ไปเรียนการแสดงกับครูไหนมาวันเนี้ย
อ่า
ใจเราก็คิดอย่างนั้นนะ เพราะว่าหนึ่งคือเราก็ยังคิดอยู่เสมอว่า มันไม่มีทางเจอกันได้ง่ายๆ แล้วคลิกกันได้เลยหรอก
12 ปี
คือ
อุปสรรคไหมคะ
รอบหนึ่งค่ะ12 ปีไม่อุปสรรคอุปสรรคคืออยู่ที่เรา <laughs>
คนนี้ถ้าแต่งได้นี่แต่ง
คือถ้าถามว่าแต่งได้แต่งเลยไหมเนี่ยมันก็อยู่ที่เขาว่าอยากแต่งไหมแต่เขาพูดเสมอว่า ถ้าที่รักอยากทำอะไรเขาก็ทำให้ เพราะว่าหนึ่งคือเขารู้สึกว่าถ้าเขามองว่าใช่จริงเขาจะไม่เสียเวลากับการไปเดินหาคนอื่น เราก็ หลายๆหลายๆอย่างมาบวกกันประมวลผลก็ เขาก็น่าจะโตเป็นผู้ใหญ่อย่างน้อยที่สุดมันก็ผ่านระดับหนึ่งที่ไม่ใช่แค่อายุที่เรามองว่าเป็นเด็กแล้วเราไม่ชอบ อย่างน้อยเขาเด็กกว่าเราก็จริง แต่ความคิดเขาเป็นผู้ใหญ่นั่นคือสิ่งที่เรามอง
เออหลายคนเป็นเลยเป็นห่วงว่า
เป็นห่วง
พี่แหม่มไม่เคยเปิดใจหลังจากแฟนคนนั้นเสียไปอะไรเงี้ยแล้วเหมือน
คื อเราก็ฝังเนาะเราก็ฝังใจของเราเราก็มีอดีตรักของเราสวยๆไปว่า มันก็เจอคนดีอะแล้ววันนั้นเราก็เสียใจเพราะว่าหนึ่งคือเราไม่ปฏิบัติดีกับคนที่เรารัก
ถ้าเขาเสีย
แล้วมันก็จำมาจนถึงทุกวันนี้ในการมองคนหรือการเลือกคบใครสักคนหนึ่งอะไรเงี้ยถ้าสมมุติว่า มันไม่ใช่ เราจะไม่ให้โอกาสคนอื่น เราจะไม่ให้ความหวังคนอื่น
อืม
เราจะท่องไว้แบบนี้ เพราะว่าถ้าให้ความหวังเขาเนี่ยเขาเจ็บ
ค่ะ เราก็เจ็บ
เราอาจจะไม่เจ็บ แต่เราเข้าใจความรู้สึกของคนที่เป็นความหวังอ่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นเราจะไม่ทำเด็ดขาด เราก็เลยยึดถือนิ่งปฏิบัติมาตลอดคือแบบไม่มีอะไรอย่างเงี้ยมานานพอมาถึงวันนี้เรารู้สึกว่า เราเจอคนเรามีมุมมองความรักมุมมองชีวิตที่เปลี่ยนไปอายุที่มากขึ้น เราก็เริ่มรู้สึกว่าความรักมันไม่ได้อยู่แค่การมองว่า เธอกับฉันเป็นอะไร เธอเพศไหน เธอรุก เธอรับ เธอโบ๊ทเธออะไร มันไม่มีการพูดถึงเรื่องนี้เลยคือเราชัดเจนไง
ค่ะ
คือพี่อ่ะ
ค่ะ
พี่กับเขาเป็นคนชัดเจนมากจนน่ากลัว
เรียก
แผนแต่งงานนี่คือว่าคิดไว้เฉยหรือว่าวางแผนไว้แล้วครับ
คือตอนเนี้
หรือว่าต้องมีค่ะพี่
ยคิดแล้วเราก็เริ่มวางแผนแล้วว่าจะเอายังไงดี แต่ว่าในท้ายสุดก็คือเขาอยากให้เริ่ม business ก่อน
อืม
คือเขาไม่อยากให้แบบคือ
ข้ามข้ามนะ
เขาบอกอยากให้เราทำสำเร็จมันก็เหมือนเป็นการตั้งเป้าไว้ว่า ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ business เราเริ่ม
อืม
คุณก็จะมีธุรกิจ คุณก็จะเหนื่อยน้อยลง ทุกอย่างคุณก็จะมีเงินมากขึ้นพอมีเงินมากขึ้นปุ๊บเนี่ยเราก็ไม่ต้องเดือดร้อนเงินที่คุณมีอยู่
อืม
เงี้ยไม่ต้องเดือดร้อนปุ๊บแล้วก็วันนั้นอยากมีความสุขด้วยการแต่งงานก็แต่งเลย
ห่างกันก็12 ปี
12 ปีแล้วมันก็บังเอิญบังเอิญมันมาจังหวะที่มันจะบังเอิญอะไรขนาดนี้ก็ไม่รู้คือ เจอกันครั้งเดียวคุยแล้วถูกคอ
คลิกเลย
คลิกเลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมันดันเป็นนิสัยเหมือนกันเพราะมันรู้ที่หลังว่าก็เกิดปีเดียวกัน
อ๋อ
เกิดเดือนราศีเดียวกัน เกิดวันเดียวกันอย่างเงี้ยมันไม่น่าทำไมพูดแล้วเหมือนพูดกับตัวเองอ่ะ
เออ
คือพูดแล้วเธอคิดแบบนี้ฉันก็คิดแบบนี้อะไรเงี้ยคือมันไม่ได้ความหลงเลยค่ะมันคือความ เราศรัทธาในเรื่องของสิ่งที่มันเป็นสิ่งดีมากกว่า
ความใช่ พรหมลิขิต
เพราะฉะนั้นเวลาที่เรารู้สึกว่ามันดีปุ๊บเราต้องไม่ปิดโอกาสตัวเองว่ามองว่ามันเป็นเรื่องที่เลวร้ายทั้งหมด
ก็อย่างที่พี่ดีเจเจ๊แหม่มของเราบอกนั่นแหละค่ะ ดูจากใบหน้าแล้วก็น่าจะรู้ค่ะน้องเบลค่ะว่ามีความสุขล้นมากๆค่ะ
ค่ะ
เรื่องของ feedback หลังจากเปิดตัวแฟนเนี่ยเขาบอกว่าถ้าน้องๆสื่อมวลชนหรือเพื่อนๆเนี่ยเห็นว่าดีเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณนะคะ เพราะว่านะคะสำหรับเขาแล้วเนี่ยความรักเนี่ยครั้งนี้ถือว่าเป็นความรักที่เกิดขึ้นโดยที่เขาเนี่ยไม่ได้ตั้งใจให้มันเกิดอย่างที่พี่ดีเจเจ๊แหม่มเคยพูดไปว่านะหลังจากที่แฟนคนก่อนเนี่ยเสียชีวิตไปเมื่อ
อืม
12 ปีที่แล้ว
ค่ะ
เขาก็หยุดการมีคนรักมาทั้งหมด 12 ปี เพราะว่ากลัวความพลัดพรากกลัวความเสียใจนะคะพอมาเจอคนนี้ปุ๊บมันเหมือนพรหมลิขิตค่ะน้องเบลค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าคนนี้นอกจากจะอายุห่างกัน
ค่ะ
12 ปีแล้วนะคะ ยังเกิดวันเดียวกันนะคะ เดือนเดียวกันแต่ว่าคนละปี
อืม
และที่สำคัญพี่เจ๊แหม่มบอกว่าก่อนหน้านี้เคยบอกว่าจะไม่กินเด็กจะไม่คบเด็ก แต่สุดท้ายค่ะ คนคนนี้ก็ชนะใจพี่ดีเจเจ๊แหม่มของเราได้นะคะ ถึงแม้ว่าจะอายุเด็กกว่าแต่ด้วยวัยวุฒินะคะ
ค่ะ
หรือคุณวุฒิเนี่ยความคิดความอ่านนะพี่เขาบอกว่า
เป็นผู้ใหญ่
เป็นผู้ใหญ่แล้วก็โตกว่าที่คิดมากมายค่ะถามว่าคนนี้เนี่ยใช่ไหมเขาบอกว่าณตอนนี้บอกเลยว่าใช่
อ๋อฮะ ค่ะ
โครงการที่บอกว่ามีอนาคตว่าอยากจะแต่งงานร่วมกันพี่แหม่มบอกว่ามันเป็นความฝันนะเนอะฉันก็อยากจะแต่งงานฉันก็อยากจะใส่ชุดเดรสอะไรเงี้ยก็มีแอบขำๆว่าถ้าวันจริงเนี่ยนะคะ ก็ยังไม่รู้ว่าใครจะแย่งชุดเดรสใส่หรือใครจะใส่ชุดทักซิโดนะคะ
ค่ะ
ก็ต้องรอดูกันต่อไปนั่นเองค่ะ ส่วนที่บอกว่าจะแต่งไหมเขาบอกว่าถ้ามีโอกาสก็อยากจะแต่งนะคะ
อือฮึ
แล้วก็มีการคุยกันไว้ถามต่อค่ะ เวลาอยู่ด้วยกันแล้วเรียกกันยังไงคะสรรพนามก็เรียกกันว่าที่รักแรกๆก็เขินเหมือนกันอะไรประมาณแบบนี้แต่พอฟังไปฟังมาก็เริ่มที่จะชินค่ะ
เออค่ะ
หลายคนห่วงใยค่ะ เพราะว่าด้วยวัยที่ต่างกันมากถึง 12 ปีเต็มกลัวว่าจะโดนหลอก
อือฮึ
พี่แหม่มบอกว่าไม่น่าจะเป็นอุปสรรคอะไร
ค่ะ
แล้วก็ไม่น่าจะต้องคิดอะไรกันไปมากกว่านี้นะคะ และที่สำคัญค่ะไม่ต้องกลัวด้วยขอบคุณสำหรับทุกคนนะคะที่เป็นห่วงนะคะ แล้วหลายคนก็มองว่านะพี่แหม่มเนี่ยนะคะไม่เคยเปิดใจใครเลยตั้งแต่วันที่คนรักเก่าเสียไปก็เลยเป็นห่วงเขาบอกว่าจริงๆมันเป็นเรื่องที่ฝังใจนะเพราะพี่เคยมีอดีตรักสวยๆนะคะสวยมากถึงขนาดที่ว่าเคยปูอนาคตว่าอยากจะอยู่กับคนนี้ไปจนแก่เฒ่าแต่สุดท้ายแล้วนะคะ
ค่ะ อ่าฮะ เขาก็จากไปก่อน
ด้วย อะไรหลายอย่างเขาก็ไปจากก่อนนะคะแล้วก็อายุพี่แหม่มเนี่ยก็เพิ่มมากขึ้นนะคะอย่างที่บอกไปนะคะก็ฝ่ายชายเนี่ยนะคะก็ห่างกันอายุ
ค่ะ
12 ปีความรักอย่างที่บอกไป
โอ้ 12 ปี
นะเกิดพ.ศ.
รอบหนึ่ง
25 รอบนึงก็คิดแล้วกันว่าพี่ดีเจเจ๊แหม่มของเราเนี่ยอายุเท่าไหร่นั่นเองค่ะ
รอบหนึ่งพอดี ค่ะ
แต่อย่างที่บอกไปว่าเรื่องของความรักเนี่ยมันไม่ได้ระบุว่าคุณจะต้องมาช่วงไหนคุณจะต้องเป็นเพศอะไรนะคะคือพูดง่ายว่าหรือเธอจะรุกหรือฉันจะรับอันนี้นะก็ไม่รู้มันอยู่ที่คนสองคนคุยกันนั่นเองค่ะแล้วก็อยู่แล้วก็มีความสุขและที่สำคัญค่ะน้องเขาชัดเจนตั้งแต่วันแรกที่ตัดสินใจคบกับพี่แหม่มแล้วนะคะบางคนพี่แหม่มบอกว่าเข้ามาเนี่ยดูออกเลยว่าเฮ้ยอยู่แรกๆก็รักกันไปอยู่กันไปอยู่กันไปปุ๊บยืมเงิน
เออ
50,000 หน่อยพอยืมไปปุ๊บก้อนแรกยังไม่ใช้มาเอาอีก
เออ เหมือนกับว่าเข้ามาเพราะว่าแบบมีผลประโยชน์หวังผลประโยชน์อะไรแบบนี้
50,000 หลอก ใช่แต่คนนี้ไม่ใช่คนนี้คือแบบว่าแค่นั่งรถไฟฟ้าไปเนี่ยคือพี่แหม่มว่าเอ้ยฉันอยากจะไปส่งนะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวนั่งรถไฟฟ้าไปจบ
อ่ะฮะ สะดวกกว่าเร็วกว่าประหยัดด้วย
ชัวร์กว่าเร็วกว่าและที่สำคัญค่ะเป็นคนมัธยัสถ์มากคือเป็นคนที่ง่ายๆนะผิดกับดีเจเจ๊แหม่มเลยนะคุณนะที่บอกว่าฉันต้องเปลี่ยนวิธีการใช้ชีวิตของฉันบ้างแล้วนะจากแต่ก่อนสะพายกระเป๋าแบรนด์เนมอาจต้องมาสะพายกระเป๋าข้างๆบ้างอะไรประมาณแบบนี้นั่นเองค่ะแล้วก็บางกระแสที่บอกไปก็กลัวว่าฝ่ายนู้นจะมาหลอกพี่แหม่มก็บอกว่าไม่มีหรอกครับไม่มีนะคะเพราะว่านะเขาเป็นคนที่ชัดเจนมากแล้วพี่เองก็เป็นคนชัดเจนเพราะว่าก่อนที่พี่ตัดสินใจพูดกับสื่อหรือพูดกับน้องๆเนี่ยนะพี่คิดมาดีแล้วว่าทุกคำพูดที่พูดไปเนี่ยมันจะมีผลกระทบกลับมาเพราะฉะนั้นพี่ต้องมั่นใจแล้วนั่นเองค่ะถามว่าไม่ได้หลงใช่ไหมเขาบอกว่าไม่ได้หลงไม่เคยหลงใครตาสว่างมากดูเองแล้วกันนะจ๊ะพูดได้เลยณวันนี้เวลาอยู่ด้วยกันมีความสุขเรียกกันว่าที่รักเรียกว่าเขาเป็นคนชัดเจนส่วนอนาคตเนี่ยจะแต่งหรือไม่แต่งเนี่ยคอยติดตามและใครจะใส่ชุดเดทก็ต้องคอยติดตามอีกเช่นเดียวกันนั่นเองค่ะนะก็ถือเป็นความเคลื่อนไหวของดีเจเจ๊แหม่มที่แซ่บมากๆนะหลังจากเปิดตัวความรักต่างวัย
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ อ่ะฮะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
12 ปีกันเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวช่วงนี้เราพักเบรกกันสักครู่เพราะช่วงหน้ามันยังมีบันเทิงไทยบ้านเรามาฝากกันอีกค่ะ เธอผู้หญิงเราน่ะกลัวอะไรมากที่สุดเธอรู้ไหม
กลัวหน้าไม่สวยเป็นกระฝ้าสิวผิวไม่เนียนใสนะสิคะ
ถูกต้อง
กลัวหน้าอกไม่อึมช่องคลอดไม่กระชับ มีกลิ่นเวลาร่วมเพศด้วยนะเธอ
ถูกต้อง
กลัวปวดท้องประจำเดือน คันในช่องคลอด ฤดูขาวมีกลิ่นเหม็นคาว
ถูกต้อง
ส่วนฉันนะก็กลัวนอนไม่ฟิตกระชับ แถมยังกลัวเจ็บเมื่อมีเพศสัมพันธ์ และสิ่งนี้ที่ฉันกลัวที่สุดเลยนะเธอ กลัวสามีไปมีเมียน้อยถูกต้องที่สุด
ถูกต้องที่สุด
ผู้หญิงอย่าหยุดสวยนะคะ สวยเลือกได้ค่ะ เลือก B1
อยากสุขภาพดี สวยรวยเด้งเหมือนดิฉันต้อง B1 นะคะ
สินค้าดีมีรายได้มีซื้อช่วยต้องนิวเคซีไลค่ะ
เจอสินค้าดีนะคะ แล้วก็เจอแผนการตลาดที่ดี แล้วก็ เจอผู้คนที่เราทำงานร่วมกันเป็นทีมก็ดีทั้งหมดเลยค่ะ ที่สำคัญทานแล้วเรามีรายได้เพิ่มขึ้นค่ะ
เลือก B1 เพิ่มความมั่นใจทั้งภายนอกและภายในให้คุณสิคะ สนใจเป็นตัวแทนจำหน่าย โทร 0856668347 0840999347
ชอบไหมภรรยาหุ่นอ้วนๆแบบนี้
ไม่อะ
แล้วหุ่นตุ้ยนุ้ยแบบนี้ล่ะ
ไม่อะ
หุ่นสวยเป๊ะแซ่บเวอร์แบบนี้เป็นไง
ใช่เลย โดน แบบนี้โดน แล้วไงอ่ะ
อยากมีหุ่นดีหุ่นเพรียวนะคะ เลือกซิลวี่ค่ะ
ทำธุรกิจตรงนี้มีสื่อให้ท่านรองรับด้วยแล้วก็มีรายได้ทำให้มีรายได้ในครอบครัวท่านเป็นรายได้เสริม คนทำงานประจำไม่ต้องลาออกนะคะทำรายได้เสริมของงานเครือข่ายอยู่บ้านนอนอยู่บ้านก็มีรายได้
New KC Life ไม่ต้องเก่งไม่ต้องรวยก็ทำได้ครับ
New KC Life แผนการตลาดสั้นง่ายได้ไวสม่ำเสมอ New KC Life ใส่ใจในตัวคุณ
สนใจโทร 0856668347 0849381183 0840999347
หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ฉบับใหม่ล่าสุด ปิดตายขายตรงอาหารเสริมผ่านจอแก้ว กสทช.เข้มรุกคาดชิงปฏิรูปทีวีดาวเทียม ตัวแทนประกันชีวิตบุญหล่นทับสรรพากรไฟเขียวลดหย่อนภาษีคสช.รับลูกผ่าตัดใหญ่กสทช.สั่งคุมเข้มค่าใช้จ่ายด้านบริหาร คลินิกความงามอัดโปรสุดพลังใส่เกียร์หน้าหนีตายรับวิกฤตซบ เปิดบทพิสูจน์เป้าพันล้าน2ขายตรง2สัญชาติเจอเนสพระราม 9เน็ตเวิร์กศึกนี้วัดที่กึ๋น สำรวจขายตรงอิมพีเรียลลาดพร้าวหลายค่ายเก่าใหม่ออกตัวแรงลบอาถรรพ์ ติดตามหนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ได้แล้ววันนี้ทุกแผงทั่วประเทศ